แต่จุดที่สำคัญก็คือไปเข้าใจเขา และไปแสดงให้เขารับรู้ว่าเราเข้าใจเขาว่าอย่างไรบ้างนะครับ จากการที่เราฟังเขาในแต่ละฝ่าย เพื่อให้เขารับรู้ว่าเราได้ยินเขาจริงๆ และเราเข้าใจเขาจริงๆนะครับ และไม่ใช่แค่เข้าใจตรรกะเหตุผล แต่เราเข้าใจไปถึงระดับความรู้สึกหรือความต้องการลึกๆของเขา
เอ่อพบว่าหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ อยากให้เรารีบแก้ปัญหาหมายความว่าเช่น burnout เนี่ยมันเป็นปลายทางที่แบบคนมีปัญหากันเยอะแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมไปแตะ เรื่องที่มันแบบเป็นปมอยู่ข้างในเช่นเรื่อง conflict เรื่องอะไรเงี้ยเขาอยากให้เราไปเติมว่าให้พนักงานเขาผ่อนคลายมี well-being สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ก็คิดว่าพวกพี่อาจจะมีประสบการณ์ในที่ที่พูดต่อจากเมื่อกี้ได้ว่าทำยังไงให้ให้ให้คนในองค์กรเห็นหรือว่าเป็นวาระที่ ยอมที่จะเปิดแผลกันหน่อย ไม่ไม่ไม่เก็บไว้เรื้อรังแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าเชื่อว่าการที่เราจะยอมรับว่ามี conflict เนี่ยมันอาจจะ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักระดับองค์กรนะครับ หรือว่ามีมุมมองอื่นไหมครับในประเด็นนี้
เอ่อปกติ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือการได้รับความไว้วางใจจากทั้งสองฝ่ายของความขัดแย้งครับ ว่าเรา เราไม่ได้เข้าข้างใคร เรา เข้าไปด้วยความพร้อมที่จะเข้าใจทุกฝ่าย นะครับ อันนั้นเป็นความเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เวลาเข้าไปในองค์กรที่ถ้าถูกถ้าผมถูกเชิญเข้าไปด้วยเรื่องความขัดแย้ง ผมจะเช็คก่อนอย่างแรกคือ คนชวนผมเข้าไปเป็นคู่ขัดแย้งด้วยไหม เพราะถ้าเป็นคู่ขัดแย้งปั๊บอีกฝ่ายจะอ่ามาละ เชิญอาจารย์ชัยเข้ามาจะมาทำอะไรฉัน นะฮะ ซึ่งก็มีหลายครั้งเขาเชิญผมเข้าไป คู่ขัดแย้งเชิญเข้าไปนะครับ สิ่งที่ผมต้องทำ ก็คือไปคุยกับคู่ขัดแย้งอีกฝ่ายหนึ่งก่อนเลยนะครับ เพื่อสร้างความไว้วางใจสร้าง connection ความไว้วางใจจากเขาว่าผมไม่ได้เป็นตัวแทนของอีกฝ่ายมาบลัฟหรือมาจัดการอะไร ถ้าคู่ขัดแย้ง ไม่ใช่คนเชิญ คนที่เชิญเข้าไปเป็นคนกลาง อันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับว่า เอ่อ เขา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยระดับหนึ่งผมก็จะดูด้วยว่าเขามี อิทธิพลกับคู่ขัดแย้งมากน้อยแค่ไหน มีตั้งแต่เคสที่ว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อย เบอร์เบอร์ใหญ่หน่อยขององค์กรเชิญเข้าไป อันนี้ก็จะเริ่มง่ายขึ้นคนอื่นต้องฟัง คนอื่นไว้วางใจนะครับ แล้วก็มีแบบเบอร์เล็กๆเชิญเข้าไปก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นแบบว่า พนักงานรุ่นใหม่เจ้าหน้าที่รุ่นใหม่อะไรแบบนั้น แล้วก็เชิญเข้าไป อันนี้ก็จะยากขึ้นหน่อย นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมมักจะเริ่มด้วยการไปคุย กับคู่ขัดแย้งแต่ละฝ่าย เดี่ยวๆก่อน ตอนที่เขายังไม่มาเจอกันนะครับว่าเขาโอเคไหมไปจริงๆไปคุยตั้งแต่ว่าเขาเห็นว่าสภาพปัญหาเป็นอะไรยังไงซึ่งเขาก็จะเล่ามาแล้วแต่เลยนะครับว่าจะเล่าแบบไหน นะครับสองคนเล่าไม่เคยเหมือนกันเลยสองฝั่งมันหนังคนละเรื่อง นะครับแล้วก็จะมีการวิเคราะห์อะไรที่เราก็แบบฟังแล้วงงว่าโอ้นี่เหตุการณ์เดียวกันเหรอเนี่ยอะไรแบบนี้ครับฟังดูแล้วถูกทั้งคู่ นะครับ แต่จุดที่สำคัญก็คือ เอ่อ ไปเข้าใจเขา และไปแสดงให้เขารับรู้ว่าเราเข้าใจเขาว่าอย่างไรบ้างนะครับจากการที่เราฟังเขาในแต่ละฝ่าย นะครับ เพื่อให้เขารับรู้ว่าเราได้ยินเขาจริงๆและเราเข้าใจเขาจริงๆนะครับและไม่ใช่แค่เข้าใจตรรกะเหตุผลแต่เราเข้าใจ ไปถึงระดับความรู้สึกหรือความต้องการลึกๆของเขาอะไรทำนองนี้อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญก่อนที่จะ ชวนสองฝ่ายมาเจอกันนะครับ ตอนชวนสองฝ่ายมาเจอกันเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็จะถามว่าเขาพร้อมไหมเขาโอเคไหมที่จะชวนที่จะมาเจอกันนะครับแต่หลายครั้งมันก็ไม่รอให้พร้อมนะฮะหมายถึงว่าคนที่ชวนผมเข้าไปก็มีมี timing เอาไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้จะถึงจุดที่ชวนเขาเข้ามา อะไรแบบนี้ผมก็ต้องรีบทำการบ้านก่อนกับสองฝ่ายอะไรแบบนั้นส่วนตอนที่มาเนี่ยเราต้องทำกระบวนการวางแผนกันพอสมควรนะครับแต่โดยหลักการ สำคัญพื้นฐานนะครับผมใช้เครื่องมือหลักๆสองเครื่องมือเองนะครับคือการสื่อสารอย่างสันติกับ process work จิตวิทยางานกระบวนการ ขั้นพื้นฐานผมใช้การสื่อสารอย่างสันติในแง่ที่ให้แต่ละฝ่ายได้ยินกันและกันนะครับว่า concern ความรู้สึก หรือข้อกังวลใจหรือสิ่งที่เป็นความต้องการลึกๆของแต่ละฝ่ายของอีกฝ่ายหนึ่งคืออะไรนะครับถ้าฝ่ายเราพูดถึงฝ่ายเขา ถ้าฝ่าย A พูดถึงฝ่าย B ได้อย่างถูกต้อง มันก็จะเริ่มขยับ มันก็จะเริ่มคลี่คลายได้มากขึ้นและถ้าฝ่าย B สามารถพูดถึงความรู้สึกความกังวลใจหรือความต้องการของฝ่าย A ได้ ถูกต้องครบถ้วนมันก็จะค่อยๆขยับมากขึ้นครับ